สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Paman_P.J นะครับ และก็อยู่ในช่วงของ Paman พาเที่ยว ซึ่งใน EP ที่ 2 นี้นะครับ ก็ถือว่าพิเศษมาก ๆ เลยนะ เพราะว่าเราได้รับเกียรติจากช่อง Speed Rocker นะฮะ มาร่วม collab กันใน EP นี้ด้วยและนะฮะตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ซึ่งเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันเหมือนเช่นใน EP แรก นะครับผม แต่จะมีที่ใดบ้างนั้น ก็เชิญรับชมกันได้เลยเอาละผมเราก็มาเริ่มกันที่สถานที่ที่หนึ่งกันเลยนะครับ กับวัดเขาดินนะครับ ตรงนี้นะเป็นวัดราชนะครับ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ตำบลเขาดินอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม เป็นวัดที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศ 2468 นะฮะ บนยอดเขานะ ซึ่งด้านบนนะมีพระบรมธาตุนวมงคลมหาเศรษฐีหรือภูเขาทองนะครับผม และบริเวณวัดนะฮะตกแต่งสไตล์มาเนคิเนโกะนะครับ ตามแบบฉบับญี่ปุ่นนะฮะ แม้จะเป็นวัดไทยนะครับ แต่ก็มีเอกลักษณ์ที่โคตรจะโดดเด่นมากๆเลยนะผมนั่นก็คือสิ่งก่อสร้างและการประดับตกแต่งฮะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ เช่น รูปวาดทิวทัศน์ของญี่ปุ่น แล้วก็ดอกซากุระ รวมถึงมีการ์ตูนญี่ปุ่นด้วยนะครับผม วัดเขาดินนะเป็นอีกหนึ่งวัดที่สวยที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรีเลยฮะที่กำลังจะกลายเป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะเช็คอินสำหรับสายมู และสายถ่ายรูปนะครับผม มาที่นี่ฮะที่เดียวนะได้ทั้งไหว้พระขอพร เสริมดวงเสริมโชคลาภแล้วก็ยังได้เก็บบรรยากาศสวยๆของวัดไทยสไตล์ญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับผมที่นี่นะฮะเปิดบริการทุกวันนะครับผม แต่ถ้าเป็นวันหยุดชดเชยนะฮะเวลาทำการก็อาจจะต่างจากปกตินิดนึงนะครับผม ซึ่งเวลาปกติก็คือ8โมงครึ่งถึง 17นาฬิกานะครับผม แต่ถ้าเป็นวันชดเชยนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ลองสอบถามกันดูแล้วกัน ใครสนใจนะก็เชิญได้เลยนะผมกับวัดเขาดินครับ นะครับผมอิ่มบุญกันไปแล้วนะฮะเรามาอิ่มท้องกันบ้างนะครับผมกับ ที่นี่เลยนะฮะตลาดสามชุกนะครับผมตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำท่าจีนอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมที่นี่นะเป็นตลาดเก่าแก่และชุมชนเก่าแก่ที่ได้รับการประกาศให้เป็นตลาด100 ปีนะครับผม ในเชิงอนุรักษ์ด้วยนะฮะ ตลาดสามชุกนะเป็นชุมชนของคนไทยเชื้อสายจีนนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่มีอาชีพค้าขาย แล้วก็อาศัยกันในร้านค้าห้องแถวไม้นะครับผมซึ่งปัจจุบันนะเก่าแก่อายุร่วม100 ปีนะครับผมที่นี่นะมีสินค้ามากมายเลยนะไม่ว่าจะของกินของใช้ เป็นต้นนะครับผมที่นี่นะเปิดให้บริการทุกวันนะครับผมแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนะครับผมถ้าใครสนใจที่จะช็อปหรือมากินอะไรกันนี่ก็ ที่นี่นะครับตอบโจทย์นะครับผมกับตลาดสามชุกครับ เอาละครับผมก็มาอยู่กับสถานที่สุดท้ายของวันนี้นะครับ กับบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติหรือสั้นๆว่าบึงฉวากก็ได้นะครับผม ที่อยู่ก็คืออำเภอหันคาอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับผม แต่เดิมนะฮะที่นี่เป็นพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่านะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสัตว์ จำพวกนกนะมีมากกว่า 50 ชนิดนะครับผม ปัจจุบันนะได้จัดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะฮะซึ่งเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรนะครับผมทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีนะฮะ โดยมีการสร้างกรงนกขนาดใหญ่นะครับผม มีตู้ปลาน้ำจืด ปลาน้ำเค็ม ตู้ปลาช่อนอเมซอน บ่อจระเข้ และยังมีอุทยานผักพื้นบ้านนะเพื่อการยังชีพด้วยนะครับผมที่นี่นะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับผม8โมงครึ่งถึง4โมงครึ่งนะครับผมถ้าเป็นวันหยุดชดเชยนะฮะ ก็เวลาอาจจะต่างจากปกตินิดนึงนะครับผมแล้วก็นะฮะยังมีสัตว์อื่นๆอีกนะจำพวก เสือม้าลาย ลิงเป็นต้นนะครับผมถ้าใครสนใจอยากจะเรื่องสัตว์พวกนี้นะผมก็เชิญได้เลยนะผมพาลูกพาหลานมาเที่ยวกันนะครับผมกับบึงฉวากเฉลิมพระเกียรตินะครับผม เป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวในวันนี้ ถูกอกถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบคลิปของเรานะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่อง Paman_P.J และช่อง Speed Rocker ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไป และ EP หน้าจะไปที่ไหนก็รอติดตามกันนะครับ ถ้าเนื้อหาในคลิปนี้มีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ ผม Paman_P.J และช่อง Speed Rocker นะฮะก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ